อนุสัยคืออะไร สิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานจิตของเรานั้น เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนและซ่อนเร้นอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเป็นสิ่งที่คอยฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้ก้าวพ้นจากห้วงแห่งทุกข์ทั้งปวง สิ่งนั้นเรียกว่าอนุสัย อนุสัยเปรียบเสมือนตะกอนที่นอนก้นอยู่ในน้ำใส เมื่อใดที่มีการกวนน้ำนั้น ตะกอนก็จะฟุ้งขึ้นมาและทำให้น้ำขุ่นข้น จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน อนุสัยจะนอนเนื่องอยู่ในจิตของเราอย่างเงียบสงบ แต่เมื่อใดที่เราไปกระทบกับอารมณ์ต่างๆที่ชอบหรือไม่ชอบ อนุสัยก็จะถูกกระตุ้นให้ฟุ้งขึ้นมา และทำให้จิตใจเราเกิดความเศร้าหมอง อนุสัยเป็นกิเลสละเอียด ที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเราอย่างยาวนาน เป็นสิ่งที่สะสมมาข้ามภพข้ามชาติ และเป็นสาเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อนุสัยมีอยู่เจ็ดประการด้วยกัน ซึ่งแต่ละประการล้วนมีความสำคัญ และมีผลต่อการดำเนินชีวิตในทางธรรมของเราอย่างยิ่ง เราต้องทำความเข้าใจในอนุสัยแต่ละอย่างให้ลึกซึ้ง เพื่อให้เราสามารถกำจัดมันออกไปจากจิตใจของเราได้ อนุสัยเจ็ดประการประกอบด้วย หนึ่ง กามราคานุสัย ความติดใจในกามคุณห้า สอง ปฏิฆานุสัย ความขัดเคืองใจ ความโกรธ สาม อวิชชานุสัย ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ สี่ มานานุสัย ความถือตัวถือตน ห้า ทิฏฐานุสัย ความเห็นผิดต่างๆ หก วิจิกิจฉานุสัย ความลังเลสงสัยในธรรมะ เจ็ด ภวราคานุสัย ความติดใจในภพ อนุสัยทั้งเจ็ดประการนี้ เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน ต้องทำความเข้าใจและต้องพยายามกำจัดมันออกไป ให้หมดสิ้นจากจิตใจของเรา การที่เราจะกำจัดอนุสัยได้นั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น และไม่หลงไปกับความปรุงแต่งของจิต การเจริญสติภาวนานั้นเป็นหนทางเดียว ที่จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นอนุสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของเราได้ เมื่อเราเห็นแล้วเราก็ย่อมมีปัญญา ที่จะกำจัดมันออกไปได้ การที่เราจะเข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการทำลายอนุสัยเหล่านี้ ให้หมดสิ้นไปเสียก่อน ดังนั้นการทำความเข้าใจในเรื่องของอนุสัย จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติธรรม เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับการภาวนาของเรา และเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ที่แท้จริงในที่สุด ตอนที่หนึ่ง กามราคานุสัย ความติดใจในกามคุณห้า สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจของเราอย่างยาวนาน ยากที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายก็คืออนุสัย อนุสัยคือสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน เป็นกิเลสละเอียดที่ฝังลึกอยู่ในจิตและคอยฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้ก้าวข้ามวัฏสงสารไปได้ อนุสัยมีเจ็ดประการด้วยกัน ซึ่งแต่ละอย่างล้วนมีผลต่อการดำเนินชีวิตในทางธรรมของเราอย่างยิ่ง และในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ กับอนุสัยตัวแรก ซึ่งก็คือราคานุสัย ราคะคือความติดใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส หรือความติดใจในอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเอง เมื่อราคะเกิดขึ้นในจิตแล้ว ก็จะทำให้จิตเกิดความยินดียินร้าย และทำให้เราต้องตกอยู่ในวังวนของความทุกข์ ราคานุสัยคือราคะที่นอนเนื่องอยู่ในจิต เป็นกิเลสละเอียดที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเรา และคอยแสดงตัวออกมา เมื่อเราไปกระทบกับสิ่งต่างๆ ที่เราชอบใจ เมื่อเราเห็นรูปที่สวยงาม ได้ยินเสียงที่ไพเราะ ได้กลิ่นที่หอมหวน หรือได้สัมผัสสิ่งที่นุ่มนวล ราคานุสัยก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงาน และทำให้เราต้องตกอยู่ในความหลง ราคานุสัยจึงเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม เพราะมันจะคอยขัดขวางไม่ให้จิตใจของเรา เข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้ เมื่อจิตใจเราถูกครอบงำด้วยราคะแล้ว เราก็ย่อมไม่สามารถทำสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถเจริญปัญญาได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการจะบรรลุธรรมได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการพิจารณา ให้เห็นความจริงว่าสิ่งที่เรายึดติดอยู่นั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง แต่เป็นเพียงสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นจากจิตใจของเราเอง เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมดา ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ เมื่อเราสามารถเห็นความจริงเช่นนี้ได้แล้ว ราคานุสัยที่เคยนอนเนื่องอยู่ในจิต ก็จะค่อยๆจางคลายไปเอง เมื่อราคะหมดสิ้นไปจากจิตใจแล้ว จิตใจของเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถก้าวข้ามพ้นวัฏสงสารนี้ไปได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่งของตนเอง และไม่หลงไปกับสิ่งที่เราชอบใจหรือติดใจ จึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เราสามารถกำจัดราคานุสัยที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราไปได้ ตอนที่สอง ปฏิฆานุสัย ความขัดเคืองใจ ความโกรธ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจ ในเรื่องของราคานุสัยไปแล้ว อนุสัยประการที่สองที่เราควรพิจารณาให้ลึกซึ้งก็คือปฏิฆานุสัย ซึ่งหมายถึงความขัดเคืองใจหรือความโกรธ ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราอย่างยาวนาน ปฏิฆานุสัยเป็นอนุสัยที่ร้ายกาจอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทำให้จิตใจของเราเร่าร้อนไม่สงบ และทำให้เราต้องตกอยู่ในความทุกข์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความโกรธเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ความโกรธที่เกิดขึ้นและดับไปนั้น ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับความโกรธที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเราอย่างยาวนาน ปฏิฆานุสัยคือความโกรธที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน เป็นกิเลสละเอียดที่ฝังลึกอยู่ในจิต และคอยแสดงตัวออกมา เมื่อเราไปกระทบกับสิ่งต่างๆที่ไม่ชอบใจ เมื่อเราเจอสิ่งที่เราไม่ชอบใจ ได้ยินเสียงที่เราไม่ชอบฟัง ได้กลิ่นที่เราไม่ชอบดม หรือได้สัมผัสสิ่งที่หยาบกระด้าง ปฏิฆานุสัยก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงาน และทำให้เราต้องตกอยู่ในความขัดเคืองใจ ปฏิฆานุสัยจึงเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม เพราะมันจะคอยขัดขวางไม่ให้จิตใจของเรา เข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้ เมื่อจิตใจเราถูกครอบงำด้วยความโกรธแล้ว เราก็ย่อมไม่สามารถทำสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถเจริญปัญญาได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการจะบรรลุธรรมได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการพิจารณา ให้เห็นความจริงว่าความโกรธนั้น เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมดา ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ความโกรธไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา และไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเราสามารถเห็นความจริง เช่นนี้ได้แล้ว ปฏิฆานุสัยที่เคยนอนเนื่องอยู่ในจิต ก็จะค่อยๆจางคลายไปเอง เมื่อความโกรธหมดสิ้นไปจากจิตใจแล้ว จิตใจของเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถก้าวข้ามพ้นวัฏสงสารนี้ไปได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่งของตนเอง และไม่หลงไปกับสิ่งที่เราไม่ชอบใจหรือขัดเคืองใจ จึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เราสามารถกำจัดปฏิฆานุสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราไปได้ ตอนที่สาม อวิชชานุสัย ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในบรรดาอนุสัยทั้งหลาย และเป็นต้นเหตุแห่งอนุสัยทั้งหมด ก็คืออวิชชานุสัย ซึ่งหมายถึงความไม่รู้ในอริยสัจสี่ หรือความหลงที่ไม่เห็นแจ้งในความจริงของสิ่งทั้งปวง อวิชชาเป็นรากเหง้าของทุกข์ทั้งปวง เมื่อเรามีความไม่รู้ในอริยสัจสี่ เราก็ย่อมไม่เข้าใจในความจริงของชีวิต เราไม่เข้าใจว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับทุกข์ และอะไรคือหนทางไปสู่ความดับทุกข์ เมื่อเราไม่มีความรู้ในสิ่งเหล่านี้ เราก็ย่อมต้องตกอยู่ในความทุกข์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อวิชชานุสัยคือความไม่รู้ ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของเราอย่างยาวนาน เป็นสิ่งที่สะสมมาข้ามภพข้ามชาติ และเป็นสิ่งที่คอยปิดกั้นไม่ให้เรามองเห็นความจริง ของสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน เมื่อเรามีความไม่รู้ในจิตใจ เราก็ย่อมจะหลงไปกับสิ่งปรุงแต่งทั้งหลาย และไม่สามารถแยกแยะได้ว่า สิ่งใดเป็นความจริง สิ่งใดเป็นเพียงภาพลวงตา ความไม่รู้ในอริยสัจสี่นี้เอง ที่ทำให้เราต้องตกอยู่ในวังวนของราคะโทสะและโมหะ เมื่อเราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เรายึดติดอยู่นั้น เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมดา เราก็จะเกิดราคะขึ้นในจิตใจ เมื่อเราไม่เข้าใจว่าความโกรธ เป็นเพียงสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นจากจิตใจ เราก็จะเกิดโทสะขึ้นในจิตใจ และเมื่อเราไม่เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายนั้นไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราก็จะเกิดความหลงในจิตใจ ดังนั้นการจะบรรลุธรรมได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการกำจัดอวิชชานุสัยนี้ ให้หมดสิ้นไปจากจิตใจของเรา การที่เราจะกำจัดอวิชชาได้นั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น และไม่หลงไปกับความปรุงแต่งของจิต การเจริญสติภาวนานั้นเป็นหนทางเดียว ที่จะช่วยให้เราสามารถทำลายอวิชชา ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของเราได้ เมื่อเราสามารถเจริญสติได้อย่างต่อเนื่อง เราก็จะสามารถมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน เมื่อเราเห็นความจริงแล้ว เราก็ย่อมมีปัญญา ที่จะกำจัดอวิชชาออกไปได้ เมื่ออวิชชาหมดสิ้นไปจากจิตใจแล้ว จิตใจของเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถก้าวข้าม พ้นวัฏสงสารนี้ไปได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่งของตนเอง และไม่หลงไปกับความไม่รู้ จึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เราสามารถกำจัดอวิชชานุสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราไปได้ ตอนที่สี่ มานานุสัย ความถือตัวถือตน ในบรรดาอนุสัยทั้งหลายนั้น อนุสัยอีกประการหนึ่ง ที่ร้ายกาจและสร้างความทุกข์ให้กับจิตใจของเราอย่างยิ่ง ก็คือมานานุสัย ซึ่งหมายถึงความถือตัวถือตน หรือความสำคัญตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ มานะคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อเราเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราดีกว่าผู้อื่น เสมอผู้อื่น หรือด้อยกว่าผู้อื่น ความรู้สึกเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นมานะทั้งสิ้น มานานุสัยคือมานะที่นอนเนื่อง อยู่ในจิตของเราอย่างยาวนาน เป็นกิเลสละเอียดที่ฝังลึกอยู่ในจิต และคอยแสดงตัวออกมาเมื่อเราไปกระทบกับบุคคลอื่น เมื่อเราพบคนที่เราคิดว่าดีกว่าเรา จิตก็ย่อมจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมาในจิตใจ เมื่อเราพบคนที่ด้อยกว่าเรา จิตก็ย่อมจะเกิดความรู้สึกว่าเราดีกว่าขึ้นมาในจิตใจ มานานุสัยจึงเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม เพราะมันจะคอยขัดขวางไม่ให้จิตใจของเรา เข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้ เมื่อจิตใจเราถูกครอบงำด้วยมานะแล้ว เราก็ย่อมไม่สามารถทำสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถเจริญปัญญาได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการจะบรรลุธรรมได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการพิจารณา ให้เห็นความจริงว่ามานะ เป็นเพียงสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นจากจิตใจของเราเอง ไม่ใช่ตัวตนของเราและไม่ใช่ของเรา เมื่อเราสามารถเห็นความจริง เช่นนี้ได้แล้ว มานานุสัยที่เคยนอนเนื่องอยู่ในจิต ก็จะค่อยๆจางคลายไปเอง เมื่อมานะหมดสิ้นไปจากจิตใจแล้ว จิตใจของเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถก้าวข้าม พ้นวัฏสงสารนี้ไปได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่งของตนเอง และไม่หลงไปกับความรู้สึกว่าเราดีกว่าผู้อื่น เสมอผู้อื่นหรือด้อยกว่าผู้อื่น จึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เรา สามารถกำจัดมานานุสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราไปได้ ตอนที่ห้าทิฏฐานุสัย ความเห็นผิดต่างๆ ในบรรดาอนุสัยทั้งหลาย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตนั้น อนุสัยอีกประการหนึ่ง ที่คอยขัดขวางไม่ให้เราเข้าถึงความจริงของธรรมะได้ ก็คือทิฏฐานุสัย ซึ่งหมายถึงความเห็นผิดต่างๆ ที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเราอย่างยาวนาน ความเห็นผิดคือความเชื่อหรือความเข้าใจ ที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลาย เมื่อเรามีความเห็นผิดในจิตใจ เราก็ย่อมจะมองสิ่งต่างๆผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง และทำให้เราต้องตกอยู่ในความทุกข์อย่างไม่รู้จบ ทิฏฐานุสัยคือความเห็นผิดที่นอนเนื่องอยู่ในจิต เป็นกิเลสละเอียดที่ฝังลึกอยู่ในสันดานของเรา และคอยแสดงตัวออกมาเมื่อเราไปกระทบกับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อของเรา เมื่อเรามีความเชื่อที่ผิดๆอยู่ในจิตใจ เราก็ย่อมจะยึดมั่นถือมั่นในความเชื่อนั้น และไม่ยอมรับความจริงที่แตกต่างออกไป ทิฏฐานุสัยจึงเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม เพราะมันจะคอยปิดกั้นไม่ให้เราเปิดใจรับฟังธรรมะที่ถูกต้องได้ เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในความเห็นผิดของเราแล้ว เราก็ย่อมไม่สามารถทำสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถเจริญปัญญาได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการจะบรรลุธรรมได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการพิจารณาให้เห็นความจริงว่า ความเห็นผิดนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นจากจิตใจของเราเอง ไม่ใช่ตัวตนของเราและไม่ใช่ของเรา เมื่อเราสามารถเห็นความจริงเช่นนี้ได้แล้ว ทิฏฐานุสัยที่เคยนอนเนื่องอยู่ในจิตก็จะค่อยๆจางคลายไปเอง เมื่อความเห็นผิดหมดสิ้นไปจากจิตใจแล้ว จิตใจของเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถก้าวข้าม พ้นวัฏสงสารนี้ไปได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่งของตนเอง และไม่หลงไปกับความเห็นผิดต่างๆ จึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เราสามารถกำจัดทิฏฐานุสัยที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราไปได้ ตอนที่หก วิจิกิจฉานุสัย ความลังเลสงสัยในธรรมะ ในบรรดาอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของเรานั้น อนุสัยอีกประการหนึ่ง ที่คอยขัดขวางไม่ให้เราก้าวหน้าในธรรมได้ ก็คือวิจิกิจฉานุสัย ซึ่งหมายถึงความลังเลสงสัย ที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเราอย่างยาวนาน ความสงสัยเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญ แต่ความสงสัยที่เกิดขึ้นและดับไปนั้น ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับความสงสัย ที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเราอย่างยาวนาน วิจิกิจฉานุสัยคือความสงสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน เป็นกิเลสละเอียดที่คอยบั่นทอนกำลังใจในการปฏิบัติ และทำให้เราไม่สามารถเชื่อมั่นในธรรมได้ เมื่อเรามีความสงสัยในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมหรือในพระสงฆ์ จิตใจเราก็ย่อมไม่สามารถตั้งมั่น อยู่กับการภาวนาได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเราไม่เชื่อมั่นในทางที่เรากำลังเดินอยู่ เราก็ย่อมไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ วิจิกิจฉานุสัยจึงเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม เพราะมันจะคอยขัดขวางไม่ให้จิตใจของเรา เข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้ เมื่อจิตใจเราถูกครอบงำด้วยความสงสัยแล้ว เราก็ย่อมไม่สามารถทำสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถเจริญปัญญาได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการจะบรรลุธรรมได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการกำจัดความสงสัยนี้ ให้หมดสิ้นไปจากจิตใจของเรา การที่เราจะกำจัดความสงสัยได้นั้น ต้องอาศัยการศึกษาและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราได้ศึกษาและปฏิบัติ จนเห็นความจริงด้วยตัวของเราเองแล้ว ความสงสัยทั้งหลายก็จะหมดสิ้นไปเอง การฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่งของตนเอง และไม่หลงไปกับความลังเลสงสัย จึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เรา สามารถกำจัดวิจิกิจฉานุสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราไปได้ เมื่อความสงสัยหมดสิ้นไปจากจิตใจแล้ว จิตใจของเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถก้าวข้าม พ้นวัฏสงสารนี้ไปได้อย่างแท้จริง ตอนที่เจ็ด ภวราคานุสัย ความติดใจในภพ ในบรรดาอนุสัยทั้งหมดที่กล่าวมานั้น มีอนุสัยอีกประการหนึ่งที่ละเอียดอ่อน และฝังลึกอยู่ในจิตใจของเราอย่างยิ่ง นั่นคือภวราคานุสัย ซึ่งหมายถึงความยินดีหรือความติดใจในภพ ภพคือการเกิดขึ้นของชีวิต การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เราทั้งหลายล้วนติดอยู่ในภพนี้ เพราะความไม่รู้และความหลงของเราเอง ภวราคานุสัยคือความติดใจในความเป็นไปของชีวิต ความต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป หรือความปรารถนาที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ความติดใจในภพนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้แสดงตัวออกมาอย่างชัดเจน เหมือนกับความโกรธหรือความโลภ แต่จะซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจของเราอย่างเงียบสงบ และคอยฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวพ้นจากวัฏสงสารนี้ไปได้ ภวราคานุสัยคือความอยากมีอยากเป็นที่นอนเนื่องอยู่ในจิต เป็นสิ่งที่สะสมมาข้ามภพข้ามชาติ และเป็นสาเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเรามีความติดใจในภพ เราก็ย่อมไม่สามารถทำลาย ความอยากมีอยากเป็นนี้ลงได้ และจะต้องตกอยู่ในวังวนของชีวิต และความตายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นการจะบรรลุธรรมได้นั้น จำเป็นต้องอาศัยการพิจารณาให้เห็นความจริงว่าภพเป็นเพียงสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นจากจิตใจของเราเอง ไม่ใช่ตัวตนของเราและไม่ใช่ของเรา เมื่อเราสามารถเห็นความจริงเช่นนี้ได้แล้ว ภวราคานุสัยที่เคยนอนเนื่องอยู่ในจิต ก็จะค่อยๆจางคลายไปเอง เมื่อความติดใจในภพหมดสิ้นไปจากจิตใจแล้ว จิตใจของเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นเราก็จะสามารถก้าวข้าม พ้นวัฏสงสารนี้ไปได้อย่างแท้จริง ดังนั้นการฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่งของตนเอง และไม่หลงไปกับความอยากมีอยากเป็น จึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เราสามารถกำจัดภวราคานุสัย ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราไปได้